สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอห้วยยางเด้อ สบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็อยู่ป่าคือเก่าพี่น้องอยู่โคกอยู่ป่านี่แหละคนโคกคนป่าเนาะ มาเลี้ยงงัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวอยู่หัวหน้าพี่แหละ อยู่ป่าพี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดเนาะ มาอยู่น้ำลูกน้ำหลาน <laughs> มาอยู่น้ำลูกน้ำหลาน ใช่ไหม ฮะ ท้องเลย ท้องบางไง เตี้ย ยุ้ยเตี้ยยุ้ยยุ้ยยุ้ย อันนี้สิเป็นดอกไม้ป่าพี่น้อง บ้านคอยหอกอันดอกอ้าเนาะ ดอกอ้ามันสิอยู่ตามป่าพี่น้องแต่ก่อนจะค่อยมักลิ่น มักเอาไปลิ่นดอกจุ่มๆมันนี่ นี่ ดอกจุ่มๆมันแต่ก่อนเอาไปลิ่น ลิ่นเห็ดคนลิ่นเหือดน้อย <laughs> ตะกี้จะไปนะนี่ อยู่กับสาวปานคนงามคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> สาวปานคนงาม
ได้
<laughs> เสียผัวปีใดสาวปาน
บ่จัก
สัมผัสสาวปานค่ะจะเสียผัวปีใดนะ
บ่จัก บ่จักดอก
ตัวนี้แห้งลายนี่พี่น้อง เป็นเด็กเลี้ยงงัวได้ผู้สาวเลี้ยงงัว โอ้ดอกไม้กับคนนี่เข้ากันงามนะ เด็กเลี้ยงงัวนี่งามได้ ดอกไม้ก็งามงาม สูงของโคย หังอ่อนแอ ยุยยุยใช้อันมาต่อได้ซะ อยู่น้ำเป้าจิ้นที่มาต่อฮะ บ้า เสียบ่ได้เด้ ทางนั้นลงมาเลยเดิบเดิบเดิบเลย อันนี้สิเป็นหมากกระบกพี่น้อง กกมันเนาะ มันห่วงไปแล้วค่ะ FC มี FC เนาะเพิ่นเม่นเขามาถามว่าอยากฮู้มันเคี้ยวแนวใดมันคายแนวใดเนาะ <laughs> ข้อยก็จักสิอธิบายจังใดเนาะพี่น้อง คือแบบมันกินไปทั้งลูกว่าสินะพี่น้องแต่แบบมันเอาไว้ในโป่งแก้มมันบ่หรือจังใดเนาะ และแบบยามกลางคืนสิมันก็สิเอาออกมาเคี้ยวเคี้ยวมันสิกินอันนี้มันเบิดพี่น้องก็เหลือแค่เม็ดมันเนาะอันนี้เม็ดทางในมัน มันก็สิเคี่ยวกินแต่เปลือกข้างนอกมันแล้วมันก็ยามกลางคืนมันก็นอนเคี้ยวแล้วมันก็คายออกคายออกเนาะ สาวแมงปอก็อธิบายบ่เป็นปานใดเด้อ
กอง
เฮาก็เก็บเอาหมากมันแบบนี้ เม็ดมัน
ในมัน
ในมัน <laughs>
หมากมันบ่
มันห่วงแล้วมันมีบ่หลายสองสามหน่วย ปกติมันสิหล่นก้องกันอยู่แต่นี่บ่มีพี่น้อง
ปกติยามมันเบิดมันก็สิมีเนาะ
เบิดยามมันเลยเนาะมันห่วงแล้วงัว คนกินก็หลายเนาะงัวกินนะงัวหลายโพด
คนกิน
คนกิน <laughs> คนก็กินได้ชาวป่าน
ได้กิน
ก็กินเท่าแล้วคนก็กินค่ะกินหมิ่นมันทางในเด้ อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้าง เช่าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจัง ไม่ใช่เป่าจิน
โอน
เปิดวิทยุโทรขอแฟนดีใจพัง มอบให้สมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน ถึงใจสปันสี ปันสีเอ้ย ลำเรื่องดูปัน <laughs> ปัน ลำเรื่องดู โอ้ย กุ๊ก อย่าพาอะไรลงมางัวฮะ ป้องมาลงมาเห็ดยังอะ
ลงมาโลด
พักไหลงัวลงมาเลย เครื่องผลิตมากระบกคอยมาแล้วพี่น้อง มากินแล้ว เด้นางก็สิกิน มันเอาไว้บ่งใดเนาะเขาก็ยังเงิดเมื่อไรยามกลางคืนน่ะมันก็เอาออกมาเคี้ยวมาเคี้ยวแล้วก็คายกล้องเฮาก็บ่เห็นดอกพี่น้อง พี่ลูกพี่ เอาไว้เอาไว้ อันนี้อ่ะ มันขี้รักเนาะมันบ่ค่อยนะ อันนี้อ่ะมันย่านเลย เป็นน้ำเฮาดำคือกันบ่มันนี่คือย่านเฮา <laughs> นี่ แล้วก็จักไปไว้บงใดพี่น้องก็จังเอาออกมาเนาะ ไปเก็บให้งัวก่อน ตอนนี้ก็พากันเลี้ยงงัวเลาะเมื่อพี่น้อง อีพ่อปลูกก้อนหน่อไม้เนาะอันนี้ นี่นั่นหน่อไม้ฮะกำลังขึ้นพี่น้อง ยอดใหญ่ นี่ก็ไว้เชียงไค งัวมีเข้าไปเห็ดยังฮะ ออกมา ไปเห็ดยังในป่ากล้วย ไปตัดสะออนพี่น้องมากล้วยละ คือปลากระดอกกระเดียแท้นี่เบิ่งเบิ่ง โพดโพเนาะวีมากล้วยแล้วพี่น้องเครือบักใหญ่นี่ เป็นลีเหรออันนี้กำลัง สีใหญ่นี่อันนี้หาพ่อตัดเอาไปบ่มแล้วพี่น้อง มันแก่แล้วมันเริ่มเหลืองเลยเนาะ เพียงผัดกระดอกกระเดียแท้นี่ป้าเถอะ สองเงาอันนี้ ของไม่เถ่าเนาะ ดินเราติดกันกับนาข่อย มันเป็นดินนาข่อย ก้อนไม้อีพอปลูกขึ้นแล้วสั่งลางเลย อีก2-3 ปีก็คือสิลายกว่าเก่าอยู่พี่น้อง คือสิมีแต่หงายใหญ่ ยอดบางใหญ่ตั้งสงบ โอ้ อายขอเป็นลูก ไผ่ลา ขอมาเลี้ยงยาอายสิว่า จังใด หากว่าที่น้องขอเป็นคู่ของดูแลใจ เป็นตำแหน่งลูกไผ่ สิบ่ได้แน่บ่ ยา หากอายเท่าฟ้าบ่เลิกลาไหลนี้ มันสิเข้าบ้านแล้วค่ำเลยเริ่มพากันหลังเข้าบ้าน พี่น้องกล้วยร้านที่แม่นชาติว่าเป็น
ตกจนเงิน
เออ ฮะน่ะ จนเง่นฮัก
สองต้นผูก
เป็นไทร ไทรเขือ แค่ปาดปลูกได้กินนาเลียหรอเนาะ
ว้าว
คือว่าอะไรพี่น้องแล้วแต่บุญวาสนาเนาะผู้ใดมีบุญวาสนาก็ ปลูกเอียงก็ขึ้น แล้วปลูกเอียงก็ได้กินเลยไม่เท่ามันไม่ได้เครือน้อยจักดีมันจะเครือใหญ่ๆเนี่ย เครือบักหยางเนี่ย ป้าอันนี้จนชุกเลยยังบ่ตัดเอาอยู่ป้า
เห็นไหม
นี่เครือนี่จนชุกแล้วเหลืองเลย แล้วยังบ่ตัดเอาเพื่อบ่ม นี่น่ะนี่
เออค่ะต้นอากาศมันจนชุกเบิดแล้วเราจัง
ชุกเลยได้ค่ะ แม่เฒ่าแล้วต้อง ปลูกได้กินนาเลียหล่อเนาะ อยากดกดก พากระหลังเข้าบ้านแล้วงัวปะปะ ไล่มัน <laughs> บ้า คุบพลดคุบเลยปานคุบเลย คุบเลย พากันญาติมากระทุน สมแน่ พากันหลังเข้ามากินน้ำแล้ว งัวสองเจ้าพี่น้องแม่นงัวข่อยผู้เดียว ปุ๊ ไปทางผู้น้ำเลย หมอน่ะเลยไปใช้ได้หมอน่ะ มาเล่มอยู่บ้านต่อ ตอนนี้ก็นั่งย้ำงัวอยู่บ้านต่ออีกพี่น้องย่านมันออกไปกินข้าวกับเจ้า <laughs> คำๆผู้แหละก็สิเอาเข้าคอกเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง มักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยาง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ ทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง เพราะว่าก็อยู่ตามบ้านนั่นแหละเพราะว่าอีกอย่างก็ ยาก็ยังบ่ได้ฉีดนะพี่น้องยาวัคซีนอิหยังก็ยังบ่ทันได้ฉีดซ้ำเนาะก็บ่กล้าออกนอกปานใดหั้นแหละ มันก็เสี่ยงเนาะ โรคระบาดแบบนี้ก็บ่กล้าไปใช้ดอกพี่น้องมีแต่อยู่ตามไร่ตามนาให้แหละ เฮ็ดคลิปก็จักสิเฮ็ดคลิปเพียงแหละก็ ใช้ชีวิต <laughs> บ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้องไทยลงกันเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปทางใด อยู่ติดตามบ้าน โอเคเนาะพี่น้องไปแหละถ้าเอางัวเขาคอกยามมื้อแลงพู้นแหละเนาะ